สวัสดีครับพบกับผมกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้มาขอดูของหายากโอ้โหสุดยอดเลยครับ อันนี้แบบซุปเปอร์สุดยอดเลยฮะแบบนี้ เป็นตะกรุด เสื้อกั๊ก หลวงพ่อแขกกาวิโรวัดสันปลานจังหวัดตากนะครับ ท่านจะเป็น ตำรับสายเหนียว หนุนดวงนะครับ ที่มีชื่อเสียงท่านก็จะเป็นกะลาตาเดียวนะครับกะลาพระราหู อันนี้เรามาดูชม ตะกรุดเสื้อกั๊กเสื้อยันกั๊กนะครับจอไม่พอเลย เนี่ยฮะมันจะเป็นสวมแบบเสื้อกั๊กเลยนะครับมีด้วยกันทั้งหมด8ดอกนะครับผมเป็นเสื้อกั๊กเลยนะครับสวม ได้จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ ผู้พันนะครับ ท่านได้รับจากมือหลวงพ่อเมื่อสมัยก่อนครับ ตะกรุดเสื้อยันกั๊กนี่ส่วนมากจะทำน้อยครับจากคนใกล้ชิดนะครับจะมีไม่กี่อันนะครับเสื้อยันกั๊ก ตะกรุดเสื้อยันกั๊กนะครับเสื้อกั๊กแล้วก็จะมีเสื้อยันนะครับก็มีน้อยมาก แทบไม่มีหมุนเวียนครับแบบนี้ของหายากของพิเศษเอามาลงให้เป็นประวัติลงให้ เผยแพร่บารมีหลวงพ่อนะครับผม ทุกวันนี้แทบ ไม่มีเห็นนะครับเนี่ยฮะ หลวงพ่อแขกกาวิโรวัดสันปลานจังหวัดตากเป็นสายเหนียวหนุนดวงนะครับ ฝากติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตาก แล้วก็เป็น ร้านกรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับจะลงไว้ให้นะครับ มีเวลาว่างก็จะทยอยลงให้นะครับพระเครื่องเครื่องรางจังหวัดตากนะครับจะเป็นแบบนี้นะ มีการใช้มาบางส่วนนะครับ สวมเป็นเสื้อกั๊กนะครับ เหมือนจะเป็นแบบ สวมหัวแล้วก็แขนไปอย่างเงี้ยฮะ ลองนึกภาพดูนะครับ นี่นะฮะ ตะกรุดท่านจะมีทั้งราหูทั้งยันเป็นยักษ์เป็นอย่างอื่นก็มีฮะมีหลายแบบครับ นี่นะฮะ เอกลักษณ์ท่าน จะเป็นได้ลักษณะประมาณนี้ EP ก่อนเราได้ลงไว้นะครับตะกรุดมหาลูดท่านนะครับ เดี๋ยวกะลาก็ มีก็จะมาลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับ อย่างนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับแบบนี้ ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะครับ จะเป็นตะกรุดมา เสื้อยันกั๊กนะครับ หลวงพ่อแขกกาวิโรวัดสันปลานนะครับ นี่นะฮะ ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศต่างประเทศก็ โทรหรือ add ไลน์มานะครับ 0625925681 นะครับผม add ไลน์มาโทรหากันได้ครับ อันไหนที่แท้ๆถึงก็จะบอกว่าถึงนะฮะ ไม่มีกั๊กไม่มีเม้มนะครับ บางอย่างลงลึกไม่ได้ครับของฝีมือเยอะมากครับเดี๋ยวนี้ของพ่อวังเดี๋ยวนี้ก็เยอะมากของเล่น นี่หลวงพ่อแขกนะครับ พระครูวิศาลกิจจานุวัฒน์ นะฮะ เทพเจ้าแห่งสันปาลานนะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม หรือว่าคอมเมนต์ได้ครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม ยังไงก็ทักทายมา 0625925681 นะครับ ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ